ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่าน วันนี้ก็ จะนำทุกท่านได้มา อัปเดต ดูความ เปลี่ยนแปลง ของ งานช่างนะ ในการก่อ บันได ศาลาบำเพ็ญกุศล และเทพื้น รอบรอบอาคารนะ วันนี้วันอาทิตย์นะ ช่างก็ยังทำงานอยู่นะ ก็มี ญาติโยมได้มาตัดหญ้า ในบริเวณวัดด้วยนะ ก็จะได้ยินเสียง เครื่องตัดหญ้าอยู่นะ คาดว่าพรุ่งนี้นะคงจะได้เท เทพื้นด้วยนะ เมื่อสักครู่มาเดินอยู่แถวนี้นะ มา ถือตลับเมตร วัดโน่นนี่นั่นนะ พอดียกขา ไม่พ้น ไม่พ้นเหล็ก ไม่รู้ไปเกี่ยวอะไรกันไหนไม่รู้นะ เลือดสาดนะ แต่ว่าสถานที่ก่อสร้างก็ห้ามเข้า อันตราย เลือดสาดไปพักหนึ่งไปห้ามเลือดแล้วก็มาถ่ายคลิปให้ ทุกท่านได้ รับชม แล้วก็จะเป็นความ คืบหน้า ตอนนี้ก็จะ อยู่ในฝั่งที่ติดกับฌาปนสถาน ฝั่งนั้นก็จะเป็นอุโบสถ บริเวณนี้นะก็จะเป็น ทางขึ้นทางลาดชันสำหรับ ผู้ ที่ใช้ รถเข็นนะ หรือผู้สูงอายุนะที่นั่งรถเข็นก็จะได้ขึ้นบริเวณนี้นะ อำนวยความสะดวก นะก็กำลัง ปรับเท ก็คงจะ เทไปพร้อมๆกันนะ ฝั่งนี้ก็จะก่ออิฐ กั้นปูนนะกั้นปูนนะ เพราะว่าฝั่งนี้จะ ต่ำ ลึก ลึกกว่าฝั่งโน้นนะ ฝั่งโน้นจะสูงฝั่งนี้ก็จะลึก ก็เลยต้องก่ออิฐเสริมขึ้นมาก่อน นี่ก็จะเป็น ช่างฝีมือนะ มองไม่เห็นหน้าเราปิดหน้าตาไว้นะ <laughs> เดี๋ยวงานเข้า ทำไม่ทันนะ ตัวนี้จะเป็นพื้น ต่างระดับ บริเวณบริเวณนี้นะก็จะทำเป็น ห้องเก็บของเก็บพัสดุนะ ก็ยังไม่ได้เทต่อไป จะทำเป็นห้องขึ้นมาอีกห้องหนึ่ง ช่วงระยะนี้ก็จะให้ดู การ ก่อสร้าง ปรับปรุง บูรณะ เยอะๆหน่อยนะ เพราะว่าจะได้จัดเตรียม สถานที่ ในการที่จะ ใช้ ในงาน ฝังลูกนิมิตในใน เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ก็ให้ดู ความคืบหน้า ของช่าง ทำงานไม่มีวันหยุดนะ ทำไปเรื่อยๆ ในวันเสาร์วันอาทิตย์ก็ไม่ได้หยุด สองคนบ้างสามคนบ้างนะจะหนักตอนเทพื้น เทปูนนะจะใช้ กำลังหลายคนช่วยกัน แล้วก็จัด เตรียมสถานที่ไว้ก่อนนะ สำหรับคลิปนี้ก็ นำพาทุกท่านไปดูมาชม ความเปลี่ยนแปลง ความคืบหน้า ของการ ก่อ บันได ทางขึ้น ศาลาบำเพ็ญกุศล ของวัดม่วงหวาน เราจะมาอัปเดต ให้ทุกท่านได้รับชม ในคลิปต่อๆไปท่านที่เข้ามาดูมาชมแล้วก็ ฝากประชาสัมพันธ์ ข้อมูลข่าวสาร ความเคลื่อนไหวต่างๆที่ทางวัดได้ดำเนินการ ก็ขออนุโมทนา